นิทานเรื่อง เรื่องเล่าจากโลกของเปรต ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ มีตำนานเกี่ยวกับเปรต ซึ่งเป็นวิญญาณที่ถูกลงโทษ เนื่องจากการทำบาปในชีวิตที่ผ่านมา เปรตมีรูปร่างที่น่ากลัว และมักปรากฏตัวอยู่ในยามค่ำคืน เมื่อเดือนเพ็ญขึ้น มันจะออกมาเพื่อตามหาอาหารที่ไม่เคยพอสำหรับพวกมัน วันหนึ่ง เมื่อถึงคืนวันเพ็ญที่เดือนสุกใส ในหมู่บ้านนี้เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้น มีเสียงครวญครางดังมาจากป่า ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าคือเสียงของเปรตที่ออกมาหาอาหาร บางคนถึงกับหวาดกลัวไม่กล้าข้ามไปยังป่าอีกเลย
อย่าออกไปใกล้ป่าในคืนเดือนเพ็ญนะ
คุณยายชาวบ้านเตือนเด็กๆ
เปรตจะตามหาผู้ที่ไม่ระวังตัว
แต่เด็กชายชื่อน้องแบงค์ไม่กลัวและอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับเปรต เขาจึงตัดสินใจที่จะไปยังป่าเพื่อค้นหาความจริง ในขณะที่เพื่อนๆของเขาพยายามห้าม แต่เขาก็มั่นใจในตัวเองและเดินออกไปด้วยความกล้าหาญ เมื่อเข้าไปในป่า แบงค์ได้ยินเสียงครวญครางและเห็นแสงสลัวๆที่ไม่รู้จัก เขาค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไป จนไปถึงลานโล่งที่มีต้นไม้ใหญ่ และมีแสงจากพระจันทร์ส่องลงมา บนพื้นดินมีเงาร่างของเปรตนอนอยู่ มันมีรูปร่างที่น่ากลัว มีตาโตและปากกว้าง รูปร่างซูบผอมและดูหิวโหย แบงค์กลั้นใจเดินเข้าไปใกล้ๆ และถามด้วยความกล้าหาญ ทำไมท่านถึงมาที่นี่ ท่านต้องการอะไร เปรตหันมามองแบงค์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ฉันเป็นเปรตที่ถูกลงโทษจากบาปในชีวิต เมื่อครั้งที่ฉันมีชีวิต ฉันไม่เคยแบ่งปันอาหารให้กับผู้ยากไร้ ขณะนี้ฉันอดอยากตลอดไป
แบงค์รู้สึกเห็นใจและถามว่า ท่านต้องการให้ใครช่วยหรือ
ฉันต้องการให้ผู้คนรู้ถึงความสำคัญของการทำบุญและการแบ่งปัน
เปรตกล่าว
ถ้าหากพวกเขาไม่รู้ จะมีคนต้องเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับฉัน
ในขณะนั้น แบงค์ได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบาจากมุมหนึ่งของป่า มันทำให้เขาตกใจ และเมื่อเขาหันไปมอง เขาเห็นร่างเงาของเปรตอีกตัวหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามา มันดูน่าสะพรึงกลัว ยิ่งกว่าตัวแรก สายตาของมันเปล่งประกาย ด้วยความโกรธและหิวโหย จ้องมองไปที่แบงค์
หนีไป มันคือตัวที่หิวโหยที่สุด
เปรตตัวแรกร้องเตือน
มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาอาหารจากเธอ
แบงค์รู้สึกหัวใจตื่นเต้น เขารีบวิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ เพื่อหาที่ซ่อนตัว แต่เปรตตัวนั้นเริ่มตามหลังเขามาอย่างรวดเร็ว ร่างกายของมันยืดออกเหมือนน้ำพุที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่มันส่งเสียงหายใจหนักหน่วง พร้อมกับคำพูดที่น่ากลัว
กลับมาหาเรา เราต้องการอาหาร
ในช่วงเวลาที่แบงค์รู้สึกสิ้นหวัง เขานึกถึงคำพูดของเปรตตัวแรกและหยุดวิ่ง เขาหันไปหามันแล้วพูดว่า ถ้าเราช่วยท่านได้ ท่านจะให้ฉันเห็นความจริงของโลกนี้ไหม เปรตตัวแรกพยักหน้าและพูดว่า
ถ้าคุณทำความดี และแบ่งอาหารให้พวกเขา ความจริงของโลกจะถูกเปิดเผยให้ทุกคนเห็น
แบงค์หันไปยืนหยัดต่อหน้าเปรตตัวที่หิวโหย โดยพูดด้วยความมั่นใจว่า หากท่านต้องการอาหาร มาที่หมู่บ้าน คนที่นั่นจะให้ท่าน ทันใดนั้น เปรตตัวที่หิวโหยเริ่มชะงัก มันหยุดและถอนหายใจหนัก
เราไม่สามารถไปที่นั่นได้ มันคือโทษที่เราต้องเผชิญ
จากนั้นเปรตตัวแรกจึงพูดต่อว่า
ความหวังเดียวที่เราเหลืออยู่ คือการที่ผู้คนมีน้ำใจ และแบ่งปัน
น้องแบงค์ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะกลับไปที่หมู่บ้าน และแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้ชาวบ้าน เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการทำบุญและแบ่งปัน เมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนรู้สึกตกใจและเริ่มตั้งใจทำบุญ เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ทุกข์ยากที่อยู่ในโลกใบนี้ พวกเขาจัดทำบุญร่วมกันและตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อช่วยให้เปรตได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ในคืนวันเพ็ญต่อมา ขณะที่ชาวบ้านกำลังทำบุญ เสียงเปรตดังขึ้นจากป่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความขอบคุณ พวกเขาเห็นภาพเปรตสองตัวนั้นยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ก่อนที่พวกมันจะจางหายไปในความมืด ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ การทำบุญและการแบ่งปัน ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้อื่นดีและมีความสุข แต่ยังเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองด้วย เราควรระลึกเสมอว่า ในโลกใบนี้มีผู้คนที่ทุกข์ทรมาน และรอรับการช่วยเหลือ พวกเขาอาจคือผู้ที่ป้องกันไม่ให้เราเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายเช่นเดียวกับเปรตก็ได้